โรงเรียนอนุบาล Mark for Future โรงเรียน2ภาษา เอกดนตรี คุณพ่อคุณแม่อาจจะคิดว่า เมื่อขึ้นชั้นประถมแล้ว ก็ต้องเริ่มเรียนจริงจังกับวิชาการมากขึ้น แยกดนตรีกับวิชาการออกจากกัน แต่ที่ Mark for Future เราเชื่อว่าทั้งสองศาสตร์ สามารถเอื้อให้เกิดการเรียนรู้ได้ ในด้านวิชาการ โรงเรียนได้ทำการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ จึงทำให้มีความสามารถในการสอบแข่งขัน หรือเข้าเรียนต่อในโรงเรียนระดับสูงขึ้นได้ แต่ที่เพิ่มเติม และทำให้เด็กๆจาก Mark for Future โดดเด่น คือความสามารถด้านดนตรี ภาษาอังกฤษ รวมถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมาผ่านการออกแบบหลักสูตรที่น่าสนใจของโรงเรียน โรงเรียนเดียวที่มีหลักสูตร Music Technology จากความสำเร็จในการใช้กระบวนการดนตรี ในการเรียนการสอนเด็กๆระดับอนุบาล โรงเรียน Mark for Future ขยายสู่ระดับชั้นประถม โดยต่อยอดจากทักษะดนตรีที่เด็กๆได้จากวัยอนุบาล สู่ Music Technology บูรณาการศิลปะการดนตรี และเทคโนโลยีทันสมัยเข้าไว้ด้วยกัน เป็นการตีความทักษะ STEM ออกมาเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีดนตรีที่จับต้องได้ เด็กๆ เรียนวิทยาศาสตร์โดยไม่รู้ตัว ได้ใช้อุปกรณ์ทันสมัยด้าน Music Technology เช่นเครื่องมิกซ์เสียง ชุดหูฟัง VR หุ่นยนต์ ซอฟต์แวร์ และฮาร์ดแวร์ในการผลิตเพลง กลุ่มวิชา STEM Mark for Future เชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุก จึงสร้างบรรยากาศในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ให้ไม่น่าเบื่อ ดึงเอาสื่อการเรียนการสอนมากมายมานำกิจกรรม ให้เด็กๆสนใจและสนุกอยู่เสมอ เด็กๆ ได้เรียนวิชาในกลุ่ม STEM ทุกวัน เช่น Coding Robot Project STEM Project Engineering Technology และ Music Production เพื่อให้เด็กๆ ได้เห็นความเป็นไปได้ที่หลากหลาย ของการใช้วิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน มีห้องแลบและอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากมาย เพียงพอสำหรับนักเรียนทุกคน ฝึกฝนเครื่องดนตรีทุกวัน เพราะเป็นโรงเรียนประถมเอกดนตรี ดังนั้นเด็กๆทุกคนที่ Mark for Future จะได้เลือกเครื่องดนตรีที่ตัวเองชอบ เป็นวิชา major มีชั่วโมงให้ลงฝึกฝนทุกวัน เครื่องดนตรีที่เลือกได้คือกลองชุด กีตาร์และเปียโน นอกจากนี้ยังสามารถเลือกเครื่องดนตรีชิ้นรอง เพื่อเพิ่มเติมความเชี่ยวชาญที่หลากหลาย หลักสูตรดนตรีของ Mark for Future เป็นหลักสูตรดนตรีสากลที่สอบได้ทั่วโลก นอกจากการเล่นเดี่ยว โรงเรียนยังมีการจัดให้มีชั่วโมงการเรียนแบบรวมกลุ่มเครื่องดนตรี เพื่อเล่นเป็นวง ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีม ในแบบที่สนุก เพลิดเพลิน เพราะได้เรียนผ่านเสียงดนตรี ไม่เพียงแค่การเล่นดนตรีเท่านั้น โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับทักษะอื่น ๆ ที่อยู่รอบ ๆ ดนตรี เช่นการเต้นและการแสดง เหตุผลทั้งหมดอาจทำให้ Mark for Future น่าเรียนมาก ๆ แล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่วางใจได้มากขึ้น นั่นคือการดูแลที่ใกล้ชิด อบอุ่น ใส่ใจ เป็นโรงเรียนขนาดกำลังดี จากแผนกอนุบาล ขยับสู่ชั้นประถม ที่ตอนนี้ค่อยๆ เปิดเพิ่มระดับชั้นในทุกปี รับนักเรียนจำกัด 15 คนต่อห้อง เพื่อให้คุณครูดูแลได้อย่างใกล้ชิด และทั่วถึง รวมถึงการให้นักเรียนได้เข้าถึงอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ ได้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีระบบรักษาความปลอดภัยในการเข้าโรงเรียน มีกล้องวงจรปิด ทั้งหมดนี้จึงทำให้ Mark for Future เป็นหนึ่งในตัวเลือกชั้นประถมที่น่าสนใจสำหรับผู้ปกครองที่กำลังมองหาโรงเรียนที่ไม่ยึดติดกรอบเดิมๆของการเรียนรู้ บูรณาการเอาทั้งศิลปะและวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกัน ได้ภาษาอังกฤษจากชาวต่างชาติ และที่สำคัญคือทักษะดนตรีที่จะติดตัวลูกไปตลอดชีวิต